ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ พระศักดิ์สิทธิ์ประจำเมืองฉะเชิงเทราค่ะ สวัสดีค่ะ
เมงกะลาบา <laughs> เพื่อนบ้านกันฮะ
จังหวัดเรามีดีหลายอย่าง
ฉะเชิงเทรา
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ
ฉะเชิงเทราเป็นสุดยอดจังหวัดหนึ่งของประเทศไทย มีแต่สิ่งดีๆมากมายไม่ว่าอาหารการกินไม่ว่าทรัพยากรบุคคล และวันนี้นะครับสองร้อยปีชาตการ ของท่านน้อยอาจารยางกูลนะครับพระยาศรีสุนทรโวหารท่านครับท่านเป็นพ่อเมืองที่นี่นะ ชื่นชอบชื่นชม ให้บรรพชนของเราแล้วก็ลูกหลานของเรานะครับได้รับรู้ว่า สุดยอดคนนั้นอยู่ฉะเชิงเทราและณวันนี้คนฉะเชิงเทราเป็นใหญ่เป็นโตในบ้านเมืองมากมาย ท่านครับพูดได้เลยครับท่านครับ
ครับก็อยากจะนำเรียนนี้ครับว่าชาวฉะเชิงเทราก็คือลูกหลวงพ่อพุทธโสธร
อ่า
มีแม่น้ำบางปะกงเป็นสายโลหิตซึ่งสวยงามมาก
โอ้
เรายังมีบุคคลสำคัญของโลกนะครับซึ่งเกิดที่ตำบลโสธรอำเภอเมืองฉะเชิงเทรา
อืม
ท่านคือพระยาศรีสุนทรโวหารหรือท่านน้อยอาจารยางกูล ซึ่งเป็นปราชญ์ภาษาไทย ที่เราเรียนทุกวันเนี่ยภาษาไทยนะครับ โคงฉันกาบกร นะครับแล้วก็บทสวดสรพานยักษ์บทสวดปาเจลาสรรเสริญคุณครูอะไรนี่ครับนี่ท่านเป็นคนนิพนธ์นิพันธ์ขึ้นมา
อ่าครับครับ
อย่างนี้นะครับเพราะนั้นนะครับแล้วเรา ทางรัฐบาลก็ส่งท่านให้เป็นบุคคลสำคัญของโลก
อืม
และยูเนสโกก็รับรองแล้วว่าท่านเป็นบุคคลสำคัญของโลกนะครับ
อืม
และปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านมีอายุครบสองร้อยปีเราก็เรียกว่าสองร้อยปีชาตการในวันที่ห้ากรกฎาคมนะครับ
อ๋อครับ อ๋อ อ๋อครับครับ
ซึ่งจังหวัดฉะเชิงเทราเราเป็นลูกหลานของท่าน
อืม
ท่านเป็นปูชนียบุคคลซึ่งสร้างคุณคุณประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติและโลกใบนี้ นั่นนะครับวันนี้ เป็นวันคิกออฟ ในปีหกห้าที่จะ เสนอผลงานท่านแล้วก็
อืม
คุณประโยชน์ที่ท่านสร้างให้กับ ประเทศไทยและโลกใบนี้นะครับก็เลยจัดงานวันนี้ขึ้นครับ
ครับก็เป็นความภาคภูมิใจของพี่น้องชาวฉะเชิงเทรา
พ่อของเราคือ
หลวงพ่อโสธร
แม่ของเราคือ
แม่น้ำบางปะกงโอ้เราเป็นคนไม่กำพร้าพ่อแม่
โอเคครับ
และลูกก็เป็นลูกคนดีเนาะ
แล้วท่านก็อยู่กับเราตลอดไป
ฉะเชิงเทราเป็นจังหวัดที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับ เต็มไปหมดตั้งแต่อดีตสู่ปัจจุบัน นะครับมาอยู่ที่นี่แล้วมีความสุขไหมครับ
มีความสุขค่ะ
อ่าจงบอกของดีฉะเชิงเทรามาสิครับว่ามีอะไรดีบ้าง
ครับฉะเชิงเทรามีของดีนะครับอันดับแรกครับกุ้งครับอันดับสองของประเทศไทยนะครับ ฮะมีไข่ครับ
ไข่เยอะ
ไข่ก็ถ้าจะเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยครับมะม่วงนะครับฮะมีปลานิลครับปลากระพงยักษ์นะครับและก็ลูกพันธุ์สัตว์น้ำฮะขายทั่วประเทศเลยครับ
นี่
ครับ
โอ้โห และและ
แล้วที่สำคัญ ที่สุดคือเรามีองค์หลวงพ่อพระพุทธโสธรซึ่งเป็นที่สักการะของเราครับ
ไหว้หลวงพ่อโสธรหน่อยครับนี่คือ พระประจำจังหวัดและพระประจำประเทศไทย นะครับแล้วก็ท่านน้อยอาจาริยางกูลนะ วันนี้
นักปราชญ์ของชาวแปดริ้ว
อ่าเป็นปราชญ์ภาษาไทย ยูเนสโกยกย่องท่านด้วย
ครับ
เราต้องไม่ลืมนี่คือคุณความดีของจังหวัด
ฉะเชิงเทรา
อ่า อ่าพี่พี่พี่คีบคีบไอ้ตรงตรงก้ามมาเนาะตรงก้ามอ่ะพี่คีบคีบก้ามอ่ะอ่า แล้วแล้วอ่ะนี่นี่มายืนนี่ อ่ะแล้วแล้วมาชูหน้าน้องเขาหน่อยอ่า เออ ทำท่ามองอ่ะอ๋อ อ๋อ อันนี้เขามาจากอ่านู่นอ่ะต่างประเทศ เขาเขาไม่เคยเห็น ไปจะฟ้อง
พูดอะไรได้ค่ะ
นี่คือยำยวนนะคะมีกุ้ง แมงกะพรุนเห็ดหูหนูแล้วก็ไข่ต้มค่ะ น่ากินไหมคะ อร่อยค่ะ ออกเปรี้ยวๆหวานๆอร่อยค่ะยำยวน ถึงอาจารย์น้อยอาจารย์ยางกุล
จะไม่อยู่แล้ว แต่เรามีอาจารย์ใหญ่อยู่
ผม จารย์ใหญ่ครับ
ใช่ใบเบิ่มเลยฮะ แทนอาจารย์น้อยได้หลายใบ โอ้โรงเรียนอะไรครับ
วัดอ่าวช้างไร่ครับ
เขาว่าแปลกใหม่ใหญ่ยาวเป็นข่าวได้
และนี่คือ
โรงเรียนวัดอ่าวช้างไร่ อำเภอ
<laughs> ถ้าแปลงสั้นไม่เป็นข่าวอันนี้อยู่แปลงยาวเลยเป็น <laughs> ไม่ไม่ยาวยังใหญ่นะนี่ครบคุณสมบัติคือ แปลกหน้ามาแปลกใหม่อันนี้ใหญ่แล้วก็ <laughs> เลยเป็นข่าวได้โรงเรียนอื่นไม่ได้เป็นเนาะ <laughs> นี่ หน้าที่ของอาจารย์ต้องพาลูกหลานเราให้เป็น บุคคลดีให้ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่า <laughs> ฉะเชิงเทรามีดีหลายอย่างและนี่คือหนึ่งในนั้น ใหญ่ ยาวใช่ไหมครับอ่าใหญ่อยู่นู่นแล้วก็ยาวยืนยาวสืบไป แม่นบอ <laughs> ฉะเชิงเทราคนเขาขยันขันแข็งต่อสู้กันด้วยลำแข้งจนเข้มแข็งไม่อานาทรชีวิตจึงดีไม่มีเรื่องที่เดือดร้อนความจนและไม่มีงามงอนมีแต่ที่นอนที่อยู่ที่กินนะ บางปะกงยังคงมีมนต์เสน่ห์สายน้ำขึ้นลงถ่ายเทใจไม่เควหลอกสมอน ยังรักเนื้อเย็นยังเป็นละมันเมื่อวันก่อนใจพี่ไม่มีถ่ายถอนยังรักแน่นอนแม่บางปะกง ดาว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 เป็นจังหวัดเดียวนะครับที่มีฉะจังหวัด ฉะเชิงเทรา จังหวัดอื่นไม่มีฉะใช่ไหมครับ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง